สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับพี่ๆคลิปนี้ก็มาพบกับแนวทางสี่ฮานอยเช่นเคยนะครับผมเนาะก็จะทำเป็นแยกนอยให้แต่ละรอบนะครับก็จะมีนอยกาชาดนะครับฮานอยพิเศษฮานอยปกติแล้วก็ฮานอย วี ไอ พี นะครับพี่ๆก่อนไปรับชมทุกครั้งขอฝากคำเตือนพี่ๆสมาชิกแนวทางตัวเลขนะครับทำจากสูตรคำนวณโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแต่ละครั้งนะครับเด็กต่ำกว่า สิบแปด ปีนะครับควรมีผู้ใหญ่ให้คำแนะนำนะครับผมสำหรับพี่ๆสมาชิกท่านใดนะครับอาจจะเป็นสมาชิกใหม่เพื่อนเก่านะครับท่านใดยังไม่มีบ้านเสี่ยงโชคนะครับหรือว่าอยากเข้ากลุ่มแนวทางฟรีนะครับก็ไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับพี่ๆเข้าไปทักทายสอบถามได้นะครับเมื่อวานของเรานะครับเมื่อวานน่าจะหลุดนะครับพี่ๆเมื่อวานนี้หลายแนวทางเลยฮานอยกาชาดให้ศูนย์กับหกผลที่ออกห้าสี่สองกับสามหนึ่งนะครับของเราไม่มีเนาะฮานอยพิเศษนะครับให้ห้ากับสี่ผลที่ออกเก้าสี่หนึ่งกับศูนย์เจ็ดห้าไม่มาแต่ว่าใครเอาสี่ไปวิ่งไปรูดเข้าไปที่สี่หนึ่งตรงๆนะครับส่วนอีกหน้านะครับฮานอยปกติฮานอยปกติเนี่ยผมเสียดายนะครับพี่ๆวันที่สิบเอ็ดเนี่ยผมให้เก้ากับหนึ่งเนาะในรอบเนี้ยมาออกวันนี้หมดเลยนะครับนะครับน่าเสียดายมากๆเลยของเราให้ศูนย์กับหกนะครับไม่มานะครับหกไปอยู่ข้างหน้านะครับพี่ๆก็หลุดไปนะครับฮานอย วี ไอ พี ให้หกกับศูนย์ผลที่ออกสี่เจ็ดสามสี่ศูนย์ในรอบนี้หกไม่มาแต่ว่าใครเอาศูนย์ไปวิ่งไปรูดเข้าไปที่สี่ศูนย์นะครับสรุปแล้วนะครับมาตัวเจาะรอบพิเศษหนึ่งรอบแล้วก็เด่นรองใน วี ไอ พี หนึ่งรอบนะครับเนาะก็ต้องขอโทษในสายรูดด้วยนะครับสำหรับแนวทางเมื่อวานนี้นะครับส่วนแนวทางวันนี้นะครับเดี๋ยวเรามารับชมนะครับพี่ๆชื่นชอบในรอบไหนแล้วค่อยตามนะครับวันนี้ฮานอยกาชาดให้ไปที่หนึ่งกับเจ็ดนะครับผมรูดไปที่เลขเจ็ด เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดสี่ หนึ่งสอง หนึ่งสี่ หนึ่งเจ็ดนะครับสามตัวให้ไปที่หนึ่งเจ็ดสองนะครับนะครับผมก็จะประมาณนี้กาชาดนะครับส่วนฮานอยพิเศษนะครับพิเศษผมได้เลขสามกับเลขเก้านะครับสายรูดให้ไปที่เลขเก้า เก้าสี่ เก้าหก เก้าแปด สามสี่ สามหก สามแปด สามตัวนะครับสาม สามเก้าสี่นะครับผม นะครับก็จะประมาณนี้นะครับฮานอยกาชาดกับ ฮานอยพิเศษนะครับพี่ๆ ส่วนอีกหน้านะครับผมอีกหน้าจะเป็นฮานอย ปกตินะครับ ฮานอยปกติผมให้ไปที่เลขหก กับเลขสี่นะครับ สายรูดให้ไปที่เลขหกนะครับ สี่ศูนย์ สี่สอง สี่ห้า หกศูนย์ หกสอง หกห้านะครับสามตัวสี่หกสองนะครับ นะครับผมตามนี้นะครับ ส่วนฮานอย วี ไอ พี นะครับ ฮานอย วี ไอ พี ผมให้ไปที่เลขสอง กับเลขแปดนะครับสายรูดให้ไปที่ เลขแปด แปดศูนย์ แปดสาม แปดสี่ สองศูนย์ สองสาม สองสี่นะครับสามตัวสองแปด สี่นะครับผม นะครับก็จะประมาณนี้นะครับฮานอยปกติแล้วก็ วี ไอ พี นะครับท่านใดชื่นชอบแคปหน้าจอไว้เลยนะครับวันนี้ก็ขอให้มาในสายรูดแล้วก็ตัวเจาะนะขอให้มาเด้งๆปังๆก็แล้วกันนะครับขอบคุณพี่ๆสมาชิกทุกท่านนะครับที่ให้การติดตามรับชมแนวทางฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับคลิปนี้กราบสวัสดีครับ